ค่ะ อ่า ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อสองนะคะ ข้อสองในทักษะภาษานะคะ ในเนื้อเรื่องของบทที่หนึ่งในภาษาพาทีนะคะ เราก็จะอ่านตรงนั้นก่อนเนาะ แล้วก็เอามาเอาคำตอบนะคะมาใส่ในหน้าวิ ทักษะภาษาเล่มนี้นะคะ อ่า ไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองหน้าที่สองนะคะ โจทย์คือ อ่านตามคุณครูนะคะ อ่านไปพร้อมคุณครูก็ได้เนาะ เลือกคำตอบจากคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องอ่ะคำที่เขากำหนดให้นะคะ มีกี่คำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ มีทั้งหมด หก คำ แต่ข้อที่เขาให้มามี ห้า ข้อ แต่จะมีในข้อ ห้า นะคะ จะมีในข้อ ห้า ที่ให้ใส่ สองคำตอบนะคะ อ่ะ ลองเลือกดูเนาะ อ่ะ ไปที่ข้อหนึ่งค่ะ อ่ะ ไปดูดูคำก่อนว่าเขากำหนดคำอะไรมาให้เรานะคะ คำแรก คำว่าพ่อนะคะ อ่านตามคุณครูก็ได้นะคะ หรืออ่านไปพร้อมกันได้ คำที่สอง เก็บไข่ คำที่สาม ภูผาและน้ำใส คำที่สี่ ควานมิ่ง คำที่ห้า น้ำแข็งกด คำสุดท้ายค่ะ ใบบัวและใบโบก อ่ะ ไปดูโจทย์ข้อหนึ่งกันค่ะ อ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ ใครเป็นเจ้าของพลายทะแนะ อ่ะ ฟังโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครเป็นเจ้าของพลายทะแนะ อ่า ใน ในบทที่หนึ่งนะคะ ใครอ่านแล้วเนี่ยจะยิ้มเลยเนาะ เพราะว่านักเรียนก็จะคาดเดาคำตอบได้ละนะคะ จะรู้คำตอบนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดให้ทั้งหมดหกคำมาเติมในข้อที่หนึ่ง อ่า ใครเป็นเจ้าของพายทะแนะ คิดว่าพ่อเป็นเจ้าของพายทะแนะ ก็เอาคำว่าพ่อมาเติมตรงนี้ หรือคิดว่าเก็บไข่เป็นเจ้าของพายทะแนะ ก็เอาเก็บไข่มาใส่ตรงนี้ ซึ่งเป็นไปได้ไหมคะ <laughs> ว่าเก็บไข่จะมาเป็นเจ้าของพายทะแนะนะ ไม่ใช่เนาะ คือจริงๆแล้วน่าจะเป็นใครมากกว่า น่าจะเป็นชื่อคนใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนคิดว่าภูผาและน้ำใสนี่แหละ เป็นเจ้าของพายทะแนะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ หรือคิดว่าเป็นควานมิ่ง เป็นเจ้าของพายทะแนะ ก็เอามาใส่ตรงนี้ได้ หรือคิดว่าน้ำแข็งกด เป็นไปได้ไหมที่น้ำแข็งกดจะมาเป็นเจ้าของพายทะแนะ อ่า ถ้าคิดว่าเป็นไปได้ก็เอามาใส่ตรงนี้ แต่อย่าลืมคุณครูบอกไปแล้วว่า คนที่เป็นเจ้าของพลายทะแนะจะต้องเป็นคนนะคะ หรือคิดว่าใบบัวใบโบกนี่แหละเป็นเจ้าของพลายทะแนะนะคะ คิดว่าช้างใบบัวใบโบกเนี่ยเป็นเจ้าของช้างอีกทีนึงหรือเปล่านะคะ อ่ะ นักเรียนลองเลือกคำตอบดูนะคะ ก็ใส่ลงไปในข้อหนึ่งเนาะ อ่า ต่อไป ไปข้อสองค่ะ ข้อสองคำถามถามว่า เจ้าของพลายทะแนะเป็นอะไรกับน้ำใส อ่า ฟังโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เจ้าของพลายทะแนะเป็นอะไรกับน้ำใส ตอบ เจ้าของพลายทะแนะเป็น จุดจุดจุดของน้ำใส อ่า น่าจะเป็นไปได้ อันไหนน่าจะเป็นไปได้มากสุดคะ เป็นพ่อน้ำใส เป็นเก็บไข่น้ำใส เป็นภูผาและน้ำใส เป็นควานมิ่ง เป็นน้ำแข็งโกด หรือเป็นใบบัวและใบโบก <laughs> บางคนหัวเราะเลย นะคะ บางคนหัวเราะเลยบอกว่าน้ำแข็งกด อ่า เจ้าของพลายทะแนะเป็นน้ำแข็งกดของน้ำใสนะ ใช่ปะคะ เป็นไปได้ไหม อ่า บอกใบ้ให้นิดหนึ่งนะคะ คำตอบข้อสองมีพอพาน เป็นพยัญชนะต้นนะคะ อ่า ลองเดาซินะคะ คุณครูบอกใบ้ให้แล้วเนาะ อ่า ต่อไปค่ะ ไปข้อสาม ข้อสามนะคะ ถามว่า ภูผาและน้ำใส ช่วยกันทำอะไรในเล้าไก่ อ่ะ ฟังโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภูผาและน้ำใส ช่วยกันทำอะไรในเล้าไก่ อ่า เป็นไงคะ ตอบ ภูผาและน้ำใสช่วยกัน จุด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 ในเล้าไก่ ช่วยกันทำอะไร นะคะ อ่า บอกใบ้ให้นิดหนึ่ง ขึ้นต้นด้วยสระเอ นะคะ ในข้อสาม ในข้อสามนะคะ ขึ้นต้นด้วยสระเอ นะคะ อ่ะ ข้อสาม ขึ้นต้นด้วยสระเอ ข้อที่สอง ขึ้นต้นด้วยอะไรนะคะ ที่คุณครูบอกไป พยัญชนะต้นเป็นพอพาน อ่า <laughs> อ่า ง่ายไหม นะคะ ลองดู อ่ะ บอกใบ้ข้อหนึ่งแล้วกัน อ่ะ ข้อหนึ่ง ขึ้นต้นด้วยคอควาย อ่า ลองทำดูนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ คำถามคือ ในกระติกน้ำแข็งของน้ำใส มีอะไร คำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกระติกน้ำแข็งของน้ำใสมีอะไร ตอบ ในกระติกน้ำแข็งของน้ำใสมี ง่ายมากเลยนะคะ ข้อนี้ ขึ้นต้นด้วยอ่อมนอหนูค่ะ อืม ลองหาคำที่ขึ้นต้นด้วยนอหนูสิ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ นอหนู อ่า แล้วทีเนี้ยถ้านักเรียนได้คำตอบ ข้อหนึ่งถึงข้อสี่แล้วนะคะ ในข้อห้าเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ในข้อห้าเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ คำถามคือแล้วทั้งสองคนอ่ะแล้วทั้งสองก็เสียสละของอร่อย เรื่องนี้ทั้งสองคือใคร และ